การนำข้อความไปรวมในวิดีโอ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนำข้อความเข้าไปรวมในวิดีโอกันนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรานำวิดีโอของเรานะครับ ที่เตรียมเอาไว้มาใส่ลงบนไทม์ไลน์บน Drive ก่อนนะครับ Effect นะครับในส่วนของข้อความหรือเอฟเฟกต์อื่นๆนะครับ มันจะกำหนดได้ในแต่ละชีตของวิดีโอของเรานะครับ หรือวิดีโอที่เราดึงมา ซึ่งถ้าเป็นวิดีโอเดียวแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้วิธีการแบ่งเป็นสองชีตได้นะครับ หรือถ้ามีวิดีโออื่นเราก็นำวิดีโออื่นมาต่อจากวิดีโอแรกของเราได้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เราก็ต้องแยกกันนะครับว่าอีกอันหนึ่งใส่ในวิดีโอแรกอีกอันหนึ่งใส่ในวิดีโอที่สองนะครับ ในกรณีผมได้นำวิดีโออันเดียวแล้วมาแบ่งเป็นสองชีตให้ดูนะครับ ในการนำข้อความเข้าไปรวมในวิดีโอนะครับ เราไปที่ เอฟ วี เอ็กซ์ นะครับ หลังจากนั้น กดที่ตรงแท็กนะครับ ในส่วนของการนำข้อความนะครับ มันจะมีอยู่สองหัวข้อใหญ่ๆนะครับ หัวข้อแรกก็คือ Complement หัวข้อที่สองก็คือ Lower Third นะครับ เรามาดูหัวข้อแรกก่อนนะครับ Complement นะครับ ก็จะมี Cloud Row แล้วก็ Title นะครับ ในส่วนของ Cloud นะครับ จะเป็นการแสดงข้อความแบบสไลด์จากซ้ายไปขวาอย่างเดียวนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนของ Row นะครับ เป็นการแสดงข้อความจากล่างขึ้นบนนะครับ แล้วก็ในส่วน Title นะครับ ก็จะเป็นข้อความแบบระบุตำแหน่งได้นะครับ ซึ่งในส่วนของ Title นะครับ ผมได้อธิบายไว้ในวิดีโอที่ผ่านมาเลยนะครับ ในส่วนของการตกแต่งนะครับ ของวิดีโอนะครับ ประกอบไปด้วยฟอนต์ Position Shadow Outline แล้วก็ Effect นะครับ Face ก็คือการใส่สีของข้อความนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนของ Position ก็จะเป็นการปรับตำแหน่งนะครับ สามารถปรับได้จากตรงแกน x แกน y ได้เลยนะครับ หรือเราจะปรับด้วยวิธีการลากข้อความได้นะครับ แต่ในส่วนของ Row กับ Cloud นะครับ จะปรับข้อความได้เฉพาะแบบแนวนอนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ส่วน Row นะครับ จะปรับได้เฉพาะการขึ้นลงของข้อความอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มาดูข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Shadow ก็คือการปรับ เงาในส่วนของข้อความนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีของเงา ข้อความได้นะครับ Outline นะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งกรอบของข้อความนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับ ในส่วนของข้อความได้นะครับ Effect นะครับ ก็จะมี in กับ out นะครับ in ก็คือการเข้ามาของตัวอักษรนะครับ out ก็คือมันจะแสดงผลตอนที่เราจบ ใกล้จบของวิดีโอเลยนะครับ ซึ่งใน Effect นะครับ ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือ Fade กับ Typewriter นะครับ Fade นะครับ ก็คือการแสดงวิดีโอแล้วค่อยๆแสดงผลมานะครับ ถ้าเลือก Fade เป็น in นะครับ วิดีโอก็จะค่อยๆแสดงขึ้นมานะครับ ส่วนถ้าเป็น Fade out นะครับ วิดีโอในตอนจบของเรามันจะค่อยๆจางนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ในส่วนของข้อความที่เราเพิ่มมานะครับ จะมีแท็บระบุไว้นะครับ อยู่ตรงซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะมี Title Row Cloud นะครับ ที่เราเพิ่มขึ้นมา เราสามารถปิดการใช้งานได้นะครับ ด้วยการกดปุ่มสีเขียวนะครับ หรือถ้าเราต้องการที่จะลบออกนะครับ เรากด ที่ตรงสามจุดนี้ครับ แล้วก็เลือก Remove นะครับ ในส่วนของข้อความก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างกันนะครับ ในส่วนของ Text นะครับ ที่เราได้ใส่เอฟเฟกต์ไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะขึ้นแบบปรากฏแบบเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของ Fade นะครับ ในส่วนของ Typewriter นะครับ ก็จะเป็นการแสดงข้อความแบบทีละตัวทีละตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ซึ่งเอานะครับ มันสามารถปรับได้แค่เฉพาะแบบ Fade อย่างเดียวนะครับนะครับ ในส่วนของเวลานะครับ เราสามารถปรับเวลาในการแสดงผลได้นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างกันนะ ในส่วนของการเริ่มนะครับ ในส่วนของข้อความก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และถ้าลองสังเกตนะครับ ในวิดีโออันที่สองที่ผมได้แยกไปเมื่อกี้นะครับ มันจะไม่แสดงข้อความนะครับ ถ้าอยากให้แสดงข้อความนะครับ เราก็ ต้องเพิ่ม เอฟเฟกต์ข้อความลงไปในแต่ละชีต ของไฟล์วิดีโอของเรานะครับ ลองดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเราต้องการจะลบ แบบนี้ก็คือเราสามารถลบได้จากบนไทม์ไลน์นี้เลยนะครับ โดยคลิกขวาที่วิดีโอนะครับ แล้วก็เลือก remove จะแสดงหัวข้อข้อความที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี title กับ role นะครับ ถ้าเรากด อันใดอันหนึ่งมันก็จะลบอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้ากด all ก็คือหมายถึงการลบ Effect ข้อความทั้งหมดออกเลยนะครับ ในหัวข้อของ Complement ก็จะมีการใส่ข้อความลงประมาณนี้นะครับ ในหัวข้อที่สองนะครับ Lower Third นะครับ ก็จะเป็นข้อความในลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่จะมีกรอบตรงบริเวณข้อความด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไขข้อความได้จาก header ตรงช่องว่างนี้นะครับ ซึ่งแต่ละช่องก็จะแบ่งเป็นส่วนว่าในส่วนใดมันแสดงหัวข้ออะไรนะครับ ในส่วน Shape Fill นะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งสีของกรอบหลังข้อความนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีและ Border ก็จะเป็นการ ปรับขนาดของกรอบของข้อความนะครับ ว่าจะให้มีลักษณะเป็นแบบใดนะครับ Left ก็คือการ ย่อขยายนะครับ Bottom ก็คือการให้กรอบข้างล่างข้อความมันขยับขึ้นไปด้านบนนะครับ Right ก็คือการขยับกรอบข้อความมาทางซ้ายนะครับ ส่วน Top ก็คือการขยายกรอบเฉพาะในส่วนของด้านบนขึ้นไปนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีในส่วนของกรอบ ได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดู หัวข้ออื่นๆมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ เช่นอันที่สองนี้ก็จะเป็นแถบกรอบข้อความแบบยาวด้านล่างเลยนะครับ บางอันก็จะมีแบบกรอบข้อความแล้วก็การเปลี่ยนกรอบข้อความไปอยู่ด้านซ้าย ด้านซ้ายมือ หรือบางอันจะเป็น มีแต่ข้อความแบบไม่มีกรอบ เราสามารถมาตกแต่งจากภายในอีกได้อีกนะครับ ก็จะมีกรอบแบบต่างๆให้เลือกนะครับ ในส่วนของ Lower Earth นะครับ เราสามารถเลือกได้ตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ ในส่วนของ Lower Earth มันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการนำ ข้อความเข้าไปรวมในวิดีโอนะครับ เดี๋ยวสามารถรับชมการสอนในหัวข้อถัดไปได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่สาม การนำข้อความเข้าไปรวมในวิดีโอ สามารถรับชมต่อใน part ที่สี่ การทำ Transition ได้เลยครับ